สวัสดีครับคุณภัควัฒน์ครับ นะได้ยินเสียงผมไหมครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับได้ยินครับผม
อ่ะ โอเควันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะมีผมกับคุณภัควัฒน์สองคนนะ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าวันนี้จริงๆเป็นวันอาทิตย์เนาะวันหยุดนะส่วนใหญ่ก็จะพักผ่อน นะครับก็ผมขอเลื่อนมาจากเมื่อวานนะเมื่อวานเนี่ย เตรียมกิจกรรม วันละพีครับวันละพีของคณะนิติศาสตร์ม.พะเยา เราก็จะจัดช่วงไปปลายเดือนสิงหานะครับ ก็มีแข่งขันตอบปัญหาระดับมัธยมศึกษา นะครับ ปีนี้จัดยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็มีเด็กเข้าร่วมเนี่ย รวมๆแล้วเนี่ยนะครับประมาณ 700-800 คนนะครับก็ สนุกนะสนุกแล้วก็ วันนี้ที่น่าปลื้มใจก็คือว่า ข้อสอบยากมากนะครับข้อสอบเนี่ยเป็นแนวคำพิพากษาศาลฎีกา ทั้งนั้นเลยนะครับ คะแนนเต็ม30เนี่ยเด็กได้27คะแนนครับ แบบผมยังตกใจว่าทำไมเด็กสมัยนี้เก่งกันมากเลยนะครับ ก็ เล่าให้ฟังนะครับ วันนี้เป็นการติวในครั้งที่ 24 นะครับ เราอยู่กันในส่วนของกฎหมายลักษณะพยาน นะครับก็ติดตามข่าวนะครับในการเปิดรับสมัคร นะตอนนี้ก็ มีแต่การคาดเดานะครับว่ารอบภายนอกจะมาก่อนหรือว่ารอบภายในจะมาก่อน นะครับแต่ว่า มีการอนุมัตินะในส่วนของการ บรรจุตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็มาแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่า เราเนี่ยนะจะต้องเตรียมพร้อมให้ดีที่สุด นะครับ โอเคนะครับ เรามาดูข้อสอบวันนี้กัน นะ คุณภควัฒน์ก็กดไมค์ตอบผมได้เลยนะเพราะว่า <laughs> น่าจะมีแค่ท่านเดียวนะครับ
โอเคครับ
อ่ะ ข้อสอบข้อแรกนะครับ ในข้อแรกเนี่ยคำถามเนี่ยถามว่า ใน1นะแล้วก็ใน2เนี่ย นะครับถูก พนักงานอัยการโจทก์เนี่ย ฟ้อง ว่ามีความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์ นะครับ ปรากฏว่าในคดีนี้ตัวของใน1เนี่ย นะเขาให้การรับสารภาพ ส่วนใน2ให้การปฏิเสธ นะศาลจึงสั่งให้พนักงานอัยการแยกฟ้อง นะครับใน2เนี่ยเป็นคดีใหม่ แล้วก็พิพากษาลงโทษใน1นะครับเพราะว่าใน1เขารับสารภาพนี่ใช่ไหมครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยพนักงานอัยการก็ได้ฟ้องใน2เป็นคดีใหม่ แล้วอ้างใน1นะครับเป็นพยานฝ่ายโจทก์ โดยที่ว่าใน1เนี่ยเขาก็ให้การว่าร่วมกับใน2เนี่ยลักทรัพย์ ดังนี้ ศาลรับฟังคำเบิกความของใน1ได้หรือไม่ตามข้อใด นะครับข้อ 1 ได้ แม้จะเป็นพยานซัดทอด นะ ข้อ B ได้เพราะไม่ใช่กรณีที่โจทก์อ้างจำเลยเป็นพยาน ข้อ C ครับไม่ได้เพราะห้ามโจทก์อ้างจำเลยเป็นพยาน แล้วก็ข้อ D นะครับ ไม่ได้เพราะเป็นพยานซัดทอด นะคุณภัควัฒน์ตอบข้อไหนครับ
ข้อนี้ตอบ B boy ครับอาจารย์
คุณภัควัฒน์เนี่ยตอบข้อ B บอยบอกว่าได้ใช่ไหมครับ ทีนี้ดูการก่อนนะเรื่องนี้ก่อนที่เราจะมาเฉลย
ครับ
ข้อสอบนะ ทุกท่านข้อสังเกตก็คือว่า คดีลักทรัพย์เนี่ย นะครับคดีนี้เขาน่าจะฟ้อง มาตรา335ใช่ไหมครับเพราะว่าลักทรัพย์โดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่2คนขึ้นไปนะน่าจะ อนุ7นะ ประเด็นก็คือว่ามันเป็นคดีที่ศาลเนี่ย นะครับ สามารถสั่งงดสืบพยานแล้วก็พิพากษาได้เลยไหมสำหรับคดีที่จำเลยรับสารภาพนะครับอันนี้เรามาดูในปวิอาญาก่อนนะครับ ในชั้นพิจารณา จำเลยให้การรับสารภาพตามฟ้องนะถ้าจำเลยให้การรับสารภาพตามฟ้อง ศาลจะพิพากษาโดยไม่สืบพยานหลักฐานต่อไปก็ได้ นะครับ คืออย่างนี้ครับทุกท่านนะ พยานหลักฐานที่ดีที่สุดเนี่ยนะก็คือคำให้การรับสารภาพของจำเลยนะครับที่เขาให้การรับสารภาพด้วยความสมัครใจ นะเพราะฉะนั้น เมื่อจำเลยเขารับสารภาพด้วยความสมัครใจเนี่ยก็แสดงว่าเขายอมรับผิด นะครับในสิ่งที่เขาเนี่ยได้กระทำเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีความจำเป็นเลยนะครับที่เราจะไปสืบพยาน นะเพื่อดูว่าจำเลยเนี่ยกระทำความผิดอีกหรือไม่ นะครับเพราะจำเลยเขารับสารภาพแล้ว นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในคดีที่มันมีอัตราโทษค่อนข้างหนักเนี่ย นะครับแม้จำเลยจะให้การรับสารภาพเนี่ย เราก็ไม่ควรจะพิพากษาลงโทษจำเลยทันทีนะครับจะต้องดูจากพยานหลักฐานของฝ่ายโจทก์ด้วย นะครับเพราะว่าเพื่อเป็นการตรวจสอบนะครับว่าที่จำเลยเขารับสารภาพเนี่ย นะเขา รับสารภาพด้วยความสมัครใจจริงไหมมีพยานหลักฐานไหม นะครับเพื่ออำนวยความยุติธรรมนะครับ ทีนี้ในกฎหมายเนี่ยก็บอกว่า เว้นแต่คดีที่มีข้อหาในความผิดซึ่งจำเลยรับสารภาพนะกฎหมายกำหนดอัตราโทษ อย่างต่ำไว้จำคุกตั้งแต่5ปีขึ้นไป นะครับก็คือดูโทษขั้นต่ำเนาะถ้าหากว่าโทษขั้นต่ำเนี่ยจำคุกเนี่ยตั้งแต่5ปีขึ้นไปเนี่ย แม้จำเลยเขารับสารภาพเนี่ย ศาลก็จะสั่งงดสืบพยานทันทีไม่ได้นะครับก็ต้องสืบพยานฝ่ายโจทก์นะครับจนกว่าจะพอใจว่าจำเลยกระทำความผิดจริง นะถึงจะมีคำพิพากษาคดีในข้อหานั้นได้ นะครับอันนี้คือโดยหลักการนะเพราะฉะนั้นตัวของ ในหนึ่งให้การรับสารภาพเนี่ยซึ่งอัตราโทษขั้นต่ำเนี่ยจำคุกไม่เกิน5ปีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะศาลก็สั่งงดสืบพยานได้แล้วก็มีคำพิพากษาสำหรับคดีที่ในหนึ่งเนี่ยรับสารภาพได้เลย นะครับ ทีนี้ปรากฏว่าในคดีนี้เขาถูกฟ้องร่วมกันใช่ไหมครับแต่ว่าในหนึ่งรับ ในสองเนี่ยปฏิเสธนี่ นะครับในวรรคสองเนี่ยเขาก็บอกว่า ในคดีที่ มีจำเลยหลายคน แล้วก็จำเลยบางคนรับสารภาพ เมื่อศาลเห็นว่า ควรจะสั่งจำหน่ายคดีสำหรับจำเลยที่ปฏิเสธนะเพื่อให้โจทก์ฟ้องจำเลยที่ปฏิเสธนั้นเป็นคดีใหม่ภายในเวลาที่ศาลกำหนดก็ได้ นะครับก็แน่นอนครับนะเพื่อ ให้การพิจารณาคดีเนี่ยนะครับมันสามารถเป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ คดีไหนที่จำเลยมันปฏิเสธเนี่ยนะมันต้องมีการสืบพยานอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยนะครับคดีไหนที่จำเลยรับเนี่ยก็พิพากษาเฉพาะคดีที่จำเลยรับส่วนคดีไหนที่จะมีการสืบพยานก็ อาจจะมีคำสั่งเนี่ยนะครับให้อัยการเนี่ยฟ้องเป็นคดีใหม่ นะครับก็เป็นไปตามมาตรา176วรรค2นะครับทีนี้ปรากฏว่าในคดีใหม่ที่ฟ้องเนี่ย นะครับที่อัยการฟ้องใน2เนี่ย อัยการเขาอ้างใน1นะซึ่งเคยถูกฟ้องเป็นจำเลยร่วมกันในคดีแรกเนี่ยนะครับ มาเป็นพยานฝ่ายโจทก์ นะคำถามคือ มันจะต้องห้ามตามมาตรา232หรือไม่นะครับที่กฎหมายบอกว่า ห้ามมิให้โจทก์อ้างจำเลยเป็นพยาน นะครับซึ่งตรงนี้ เราก็ ตีความกันมาโดยตลอดว่า ห้ามโจทก์อ้างจำเลยเป็นพยานเนี่ยหมายความว่า เป็นจำเลย นะครับในคดี เดียวกัน นะ ถ้าเป็นจำเลยคนละคดีนะครับหรือ เคยเป็นจำเลยร่วมกันในคดีอื่นแต่ว่าในคดีนี้ไม่ได้เป็นจำเลยร่วมกันเนี่ย นะครับอันนี้จะไม่ถูกห้ามตามมาตรา232นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในคดีนี้ปรากฏว่าในหนึ่งเนี่ยเคยเป็นจำเลยร่วมก็จริงครับแต่ว่า อัยการเนี่ยเขาได้มาฟ้องใน2เป็นคดีต่างหากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะให้ในหนึ่งมาเป็นพยานฝ่ายโจทก์เนี่ยนะก็ไม่ต้องห้ามตามมาตรา232นะครับข้อนี้ก็ตอบ นะข้อ B นะครับตอบข้อ B นะ ทุกท่านดู คำพิพากษาฎีกานะครับ นะ มาตรา232นะบัญญัติห้ามมิให้โจทก์อ้างจำเลยเป็นพยาน นะครับหมายถึงจำเลยในคดีเดียวกัน นะครับและกฎหมายเนี่ยก็ไม่ได้ห้ามโจทก์ผู้อ้างผู้กระทำความผิดเช่นเดียวกับจำเลยมาเป็นพยานด้วย นะครับก็คือเขาเคยเป็นผู้กระทำความผิดด้วยกันนี่แหละเพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นจำเลยในคดีนี้นะครับก็ไม่ต้องห้ามแต่อย่างใด นะครับ อีกฎีกาหนึ่งนะครับคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1164/2547 ปวิอาญามาตรา 232 เนี่ยบัญญัติห้ามมิให้โจทก์อ้างจำเลยเป็นพยานนั้นหมายถึง จำเลยในคดีเดียวกันนะครับแต่น มิได้เป็นจำเลยร่วมกับจำเลยในคดีนี้ นะกรณีจึงไม่ต้องห้ามตามมาตรา 232 นะครับ โอเคนะครับ ข้อ 2 ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้อง ข้อ A หากผู้ถูกจับเป็นคนต่างด้าวไม่เข้าใจภาษาไทย ต้องจัดหาล่ามให้ ข้อ B ผู้ถูกจับมีสิทธิ์มีทนายความ และรัฐต้องจัดหาทนายความให้ ข้อ C เจ้าพนักงานผู้จับต้องแจ้งข้อเท็จจริงข้อหาและสิทธิ์ให้กับผู้ถูกจับทราบ ข้อ D ถูกทุกข้อ
ข้อนี้ตอบข้อ A ครับ
คุณภควัตตอบข้อ A ครับ อ่ะสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยว อ๋อสวัสดีครับคุณไพศาลี